กอเอ๋ย
กูไก่
กอไก่
ไก่
ขอไข่
ลีาว
ในเล้า ขอขวดของเรา
พู ด ยาว
คอควายเข้านา
นา
คอคนขึงขา
ของหูขา
คอระฆัง
นังขาง
ข้างขวา
หวา
งองูใจ
โนกูกา
กล้า จอจานใช้ดี
ทำดี
ฉอชิง
เรียนตัง
ตีดัง ชอช้างวิ่ง
ถัง นี้
ซอโซ่ล่าม
จี
ชอกระเชอ
อยู่เธอ
คู่กัน
กัน
ยอหญิงโสภา
ยิน คา
ดอชฎา
ดากุ
สวมพัน
พัน
ตอประตัก
มันตัดก็
หุนหัน
หัน
ฐอสันฐานเข้ามา
หัน ดู
นอนำมุนโทหน้า
โอ้ เต่า
หน้าขาว
เขา
ทอผู้เฒ่าเดิน
เหล่าย่อน
นอนเนน
เน้น
ไม่มอง
มอง
ดอเด็ก
เด็ด
ต้องนิ
มัน
ตอเต่าหลัง
จูเต่าจู
ทอถุง
ถึง
แบก ผล
ขม
ทอทหาร
ฉัน ตอนต้น
อดทน ทอธงโทนิ
ตะ ยอน
นอหนู
หนู
กวัก
ไข่
ไขว่บอใบไม้ทับ
ไม่ ถ
ถม
ม
ปอปลา
กากา
ตา
กา
กลม
บา กุ
ปอปลาตากลม
กลม
ผอผึ้งทำรัง
หึง แดง
ฝอฝาทน
ยัง
ทาน พอพานวาง
ยังเมจ้า
ตั้ง ฟอฟันสะอาด
ตังตา
จัง พอสำเภากลางใบ
เฮากาไป
มอม้าคึกคัก
หู มา
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
อู ไหล
รอเรือพายไป
จู ไป
ลอลิงไต่ราว
นิน เรา
วอแหวน
เย็น
ลงยา
ดาว
สอสำราเงียบ
เดือ หยาว
เหงา สอฤๅษีหนวดยาว
ยาว
สอเสือดาวคะนอง
อันนึงนโย
หอหีบใส
อี อีห้า
่ผ้า ลอจุฬา
ลา
ข้าพยอ
หัวย้อน
ออ่างเนืองนอง
อีอัง อง
ฮอนกฮูก
อู อา
ตาโต
โต
<laughs> เก่งตบมือให้หน่อย
เจ จู